ใดที่อยากจะร่วมด้วยก็
ครับ
ตอนนี้คือเบอร์โทรทางร้านแล้วให้ติดต่อทางร้านทางร้านค้าเลย แต่ว่ามีเบอร์อยู่กับแอดมินนะ เดี๋ยวยังไงยูทูบเบอร์ก็ก็สอบถามที่ลุงกับที่แอดมินแล้วกันเบอร์โทรร้านแล้วก็สามารถไปไลฟ์สดแล้วก็
ครับ
พูดคุยกับ เอฟ ซี ได้ถ้าใครอยากร่วม เราจะให้เรียกว่าอยากสั่งน้ำหรือว่าสั่งอุปกรณ์อาหารแห้งอะไรพวกนี้ก็สั่งไปที่ร้านเขาเลยนะไม่ไม่ได้สั่งมาที่ลุงกับป้า ก็เดี๋ยวลุงคงจะไปดูพื้นที่ด้วยเนาะ ดูจุด เพื่อวันที่จะไปจะได้สะดวกแล้วก็รู้จุดที่แน่นอน
ก็เดี๋ยวเราจะลงไปไป อ่าดูสถานที่
ไปวันไหนครับ
น่าจะเป็นอำเภอ อำเภออื่นที่ไม่ใช่วารินชำราบ
อำเภออื่นใช่ไหม
ที่วารินชำราบก็มีหน่วยงานของรัฐลงพื้นที่เยอะแล้วนะครับ ส่วนอำเภออื่นที่ อ่าความช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะไปดูพื้นที่ ใครที่สะดวกก็เดินทางด้วยก็ได้นะครับ
ประมาณวันที่เท่าไหร่สองหรือสาม
ก็น่าจะส่งทนายพรุ่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ หาวันกำหนดก็พูดคุยกันก่อน
ไม่ เราจะประชุมยูทูบเบอร์
ก็เดินทางกันครับ
ป้าคะ
ครับ มีอะไรถาม
เป็นร้านค้าที่เราซื้อของเขาปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะมันจะ
ไม่ไม่ ร้านใหม่
คือเป็นร้านใหม่ที่
ที่นู่นเหรอ
จำปาดง
ที่กุลคำ
ทางนู้นแหละ ก็เดี๋ยวให้แอดมินส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม YouTube แล้วกัน จะได้สะดวกนะ
เดี๋ยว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 นะอันนี้มีความในใจของทนายความในใจของลุงพลป้าแตนนะตอนนี้ขอความในใจของทนายอุทัยปานทองนะครับ <laughs> แถลงความในใจครับแถลงความในใจ
ความในใจ เรื่องเรื่องอะไร
เอาเรื่องเรื่องเรื่องอะไรเรื่องนี้แหละเรื่องลุงพลป้าแตนเรื่องเรานี่แหละเออเออ
อ๋อเรื่องเรื่องลุงพลป้าแตนเนาะ
ครับครับเป็นกำลังใจอะไร
ความในใจก็คือดีใจขึ้นทุกวันนะ <laughs> สืบพยานมาก็เหมือนกับดูหนังมาเรื่อยๆ
<laughs> ครับอืม
แล้วก็บางคนก็กำหนดเรื่องในใจแล้วว่ามันน่าจะเป็นแบบไหน
ครับ
ก็ดีใจขึ้นเรื่อยๆยิ่งเห็นทีมทนายบอกว่าโอ้วันนี้ได้ประโยชน์มั่นใจอะไรทำนองนี้นี่ก็ดีใจหนักขึ้นไปอีกครับ
ดีใจขึ้นนะ
ครับผมครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพาทนายไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน
ครับ
ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
ระวังรถนะคะข้างหลัง
จะได้ไป
โอเคค่ะ
ครับ ครับ นัดเขาก็ คิดไว้แล้วว่ายังไงเขาก็ทำไม่ทันเพราะว่าเขาเต็มไงครับ
เนี่ยพี่อุทัย
มีคุณหมอชื่อคุณหมอเจนนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ
เจนนค่ะ
ครับครับ เอฟ ซี นะคะเนาะ
ครับ
คุณหมอสุดหล่ออะค่ะ คือบรรยากาศนะคะเนาะ เสร็จที่ลุงป้าก็ช่วยน้ำท่วมอีกนะคะ เอฟ ซี เสียงดังฟังชัดไหมคะ
ครับทนาย
ขอบคุณมากๆนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะเนาะ
ลุงพลป้าแตนจะแถลงอะไร
ค่ะนี่นะคะ
ได้ได้ได้
คนก็ก็จะมีข่าวดีนะคะเนาะมีข่าวดีนะคะ
ขอบคุณพี่มากโอ้โหมามาถึงที่เลยครับสวัสดีครับนี่มามาเจอตัวจริงเลย
เขาจับหน่อยนะ ไม่ได้จับนานเลยไง
พี่ทนายบอกขอจับลุงนะคะ
อ๋อ
จะจะล้ม
ไม่เป็นไร
อยู่บนเหรอครับ
บนนะครับ
อำเภออะไรครับ
อาการ
อำเภออะไรน้ำท่วมที่สุด
น่าจะเป็นวารินนะเพียงแต่ว่าเขาเข้าเข้าไปเยอะเหมือนเหมือนท่านว่านั่นแหละ
อืม
เราไปหาดูอำเภอ
แถวไอ้สารคามเนี่ยเขาบอกว่าท่วมเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ตัวนี้
เมื่อวานนี้ผ่านมา
ท่วมนะ
ท่วมค่ะ
ค่ะทางสารคามท่วมเมื่อวานก็ผ่านตรงนั้น
ห้า เก้าศูนย์
สามหกเก้าสอง
สาม เก้า
จะบอกใคร
เดี๋ยวน้ำช่องแล้วค่ะค่ะน้ำมันเห็นกระขาน้ำตึงเนาะไฟ
ครับ
เลยขึ้นสูง
นานๆมาที่มาให้กำลังใจครับ อันนี้เจอตัวจริงแล้วหลังจากที่มาหลายครั้งที่ปาดงไม่เจอ
ท่านมาบอก เห็นก่อน
ลุงวันนี้มาให้กำลังใจอีกนะคะ ช่องหนึ่งไทย Channel นะคะ
สารคาม สารคามท่วมหนัก
น้องอาญาก็ให้กำลังใจนะคะทีมของน้องอาญาก็
อำเภออะไรอะคะ
อำเภออะไรครับสารคามน้ำท่วม สารคามน้ำท่วมหนักเหมือนกันครับวาลุง อำเภออะไรครับ เดี๋ยวประชุมกันก่อนเดี๋ยวประชุมกันก่อนนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานมาทางกาฬสินธุ์ก็ท่วม
กาฬสินธุ์คล้องชัยกับสหัสขันธ์ท่วมหนักมาก
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องนะครับก็ขอบคุณในความรักความเมตตาพี่น้อง FC เด้อพี่น้อง นะครับ ก็เป็นความรู้สึกต่างๆเนาะที่ทาง คุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับพร้อมกับทาง ทีมท่านทนายนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีพี่น้อง FC นะครับมาขอถ่ายรูปกับทางคุณลุงนะครับ พี่น้อง รถนะครับพี่น้องรถเด้อ
โอ้โห จอเบอร์เตอร์ครับพี่ครับ
เฮ้ย
ขายโทรศัพท์เคลื่อนที่
นี่ครับ
ถ้าเป็นทองก็ตู้ทองเคลื่อนที่
เอามาเป็นคนมาเป็นคน
ลุงก็เดินทางนะครับไปพาทีมทนายเพื่อไปกินข้าวเที่ยงครับทานข้าวครับพี่น้อง
ครับดอกไม้จาก
เพื่อนภายนอกนะ
แม่สายนะครับ
ที่อะไรนะ
คุณลินแม่สายคุณลินแม่สาย
นี่คุณลินแม่สายเจียงไฮ้อีกแล้วนะเจ้า
ครับเพื่อให้ลูกให้หลานนะครับพี่น้อง
หายเจ้าเจียงไฮ้เจ้า
ขนมนะครับ
เอฟซีลุงป้าที่แม่ที่เชียงราย
ป้าแตนได้มาอะไร
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้องจะได้เดินทางต่อไปนะครับพี่น้อง ก็ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีมของท่านทนายนะครับ อุทัยนะครับเพิ่นก็เดินทางแล้วครับพี่น้อง
ใช่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครบแล้ว มาเลยครับ ครบแล้วครับครบแล้ว ป้าแตนลุงพลมาแล้วเรียบร้อย มาแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ที่บริเวณหน้าศาลมุกดาหารนะครับ ถนนสายกำลังอกกำลังใจนะพี่น้องเด้อขอกราบขอบคุณนะครับ พี่น้อง